ทั้งมือทั้งหนักเลยพี่น้องขักล้ายไปเลยจวดเอ้พี่น้องฮอดรถแล้วเนาะไปเลยไปเลยทางล้างเฮานี่เป็นป่าหยวกเนาะว้าวจะเอาเมือ,อ่เห็ดอาหารโมเลยว่าทําอาหารโมพี่น้องต้นมักแนงพี่น้องเอ้ยต้นกาแฟเนาะกาแฟเลยว่ากาแฟนั่นเองพี่น้องทางฝั่งไทยของอาจจะเป็นอ่ากาแฟเนาะทางลาวเหาเานี่ยกาแฟทาง <Wow. S 1> อันนี้จะเป็นมกเร่อโคกพี่น้องโอ้ oh. นี่เป็นหมากใหญ่ๆเว้ยพี่น้องพายกินก็มาเก็บได้เนาะอยู่ที่บนดอยส่นบทเราไต่เด้อพี่น้องเด้อน้ำงามมันเนี่ยโอ้หมากกันเงยเนาะนี่ฮะคือขึ้นสาวเนาะตาหยอกสาวอันใหม่มันเรียบร้อยของเดี๋ยวนี้ตัดมันสินักเข้าแลยตอนนี้นะ ไปเลยจวดเอพี่น้องฮอดรถแล้วเนาะนี่รถ ทายสบายดีพ่อแม่พี่นอ้องปองปลายเบอร์ทุกคู่ทุกคนเนาะเพราว่าภายในและต่างประเทศพี่น้องเอยมือนี่เฮามา,าที่ป่าแห่งหนึ่งเนาะนั่นก็คือป่ายวกนั่นเองพี่น้อง <Yes. S 1> นี่ทางลังเฮาเนี่เป็นป่ายวกเนาะ <Wow. S 1> นที่เอาเมื่อ,อเห็ดอาหารหมรูหรือว่าทําอาหารหมรูพี่น้องสัน่นจังได้กินซีนมันพี่น้องเพราะว่าเขาบอดุมันบนบเห็ดอ,อาจจะบ่มีซีนหมูเนาะมีแต่ซื้อเอาสวนเฮาบ่มีเงินพี่น้อง บ่มีเงินบ่มีตังเนาะนี่เต็มไปด้วยต้นใหม่ใบใหม่เขียวขุ่นงดงามพี่น้องโอ้ธรรมศาสตร์สมบูรณ์แบบเนาะนี่นกมีเสียงนกเสียงกาเสียงจักจั่นห้องเป็นขบวนฟุดฟืนพี่น้องว้าวอโอ้ของแท้พี่น้องของแท้เนาะไปกันเลยพี่น้องนี่คือทางไปตัดยวกพี่น้องเพื่อเห็ดอาหารหมูเนาะหรือว่าทำอาหารมูพี่น้อง แต่ต้นยวกเนาะปลายวกสมกับสื่อมันมันจยวกพี่น้องโอ้กท่ว่าสมบูรณ์แบบเนาะมียวกแล้วก็มีมักแนงเขาจะปลูกเนาะนี่ต้นมักแนงพี่น้องเอ้ยมกแนงมีมักแนงแล้วมีต้นกาแฟเนาะกาแฟเลยว่ากาแฟนั่นเองพี่น้องทางฝั่งไทยเขาอ,อาจจะเป็นากาแฟเนาะทางลาวเขานี่กาแฟพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อนี่คือ กบมกแนงพี่น้องโอ้ราคาดีคือกันเดอม,มักแนงนี่ก็จะปลูกมากบบธรรมดาเนาะ,ะกว่าจะได้ซําเนกนต้องใส่เวลาอันยาวนานพี่น้องจังได้ผลได้เห็นผลมันเนะาะจังได้เก็บเกี่ยวพี่น้อง้นมักแนงเมื่อนี่ก็คือเก่านี่แล้วเนาะมาคนเดียวตัวคนเดียวพี่น้องอันนี้จะเป็นมกเรือโคกพี่น้องโอ้ นี่เต็มหมากใหญ่ๆไว้พี่น้องพยายกินก็นมาเก็บได้เนาะอยูที่บนดอยสนบทเราไต่เด้อพี่น้องเด้อแบ่งอาตปือเมืองสันไซเนาะหมากเดือดโคโคือเก่าพี่น้องพายังมากินก็นมาเก็บได้เด้อพี่น้องเยเสียงจักจั่นของเป็นกระบวนฟดฟืนพี่น้องเอ้พี่น,พน้องเอ้โอ้ทางเออยากเนาะ ลำบากพี่น้องเอาเลี้ยงหมูเนี่ยเอาต้องลำบากในจักน้อยมาสั่นนี่มักเดือกโคกเดือนี่เด้ออยากกินก็นมาเก็บไ้เนาะอยู่ที่บนดอยสนบทลาใไตพี่น้ององามๆม,มันเนี่โอ้หมักกระไนเนาะนี่ฮะคือขึ้นสาวเนาะขึ้นไหม,ไม,ไมพี่น้อง คัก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 ลืมเอาแจวมาเนาะคันมีแจวเนี่ยเขาจัดเต็มทีเลยพี่น้องแต่ว่ามือนีบมีแจวก็เลยบ่กินเนาะปามันให้มันใหญ่พี่น้องกำลังขึ้นเสาพี่น้องเอ้ยมักเตือโขบพี่น้องฝากให้บรรดาเอฟซีภายในและต่างประเทศได้เบิ่งกันพี่น้องได้เบิ่งได้สุ่มเนาะเพื่อติดตามให้กำลังใจดาวบอลเราไต่เด้อพี่น้อง อันนี้จะเป็นมักเดือคือเก่านี่ละโอ้ต้นยวกก็มีแต่ต้นไม่ใหญ่พี่น้องนี่ต้นหรือว่าลำมัน,น,นเนาะนี่ลำกระไรพี่น้องโอ้ขักขับขัขัเรา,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 าจะเริ่มตัดกันเลยพี่น้องวักนกราบภัยสบายดีคือเก่าพ่อแม่พี่น้องบ่าภายในรอตามประเทศเนาะนี่ครับนี่คือลำยวกหรือว่าต้นยวกนะครับ กำลังจัดปั๊กเนาะ。 对。 บมีสมาเตยวกสิฟาสาวาบอกเป็นดอกอย่สบายเฮ้ตางอะไรเนาะสมมตสโลหลังจากว่าอันใหม่มันเรียบร้อยสอุ๊ยนนนีัสนักเข้าแีกแลนี้มา เอาใซด์พี่น้องเลยฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อวยบัญชีวอนเป็นเอฟซีภายในและต่างประเทศเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวลาไต้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวเป็นเนาะโอ้ยใหญ่เว้ย

เด็กมันเีน้ย้เป็นเด็กมันีน้ิ่มูัวมัวใหญ่เนาะ ชอบก็ได้ไม่ชอบก็ได้อู้วนี่วะแล้วแล้วเนาะเรียมเลยเนาะ บ้านพี่น้องเลยโอ้เธอว่ามัดเป็นเที่ยวหอยพี่น้องหนักพอสมควรเนาะแต่ประมาณ50กิโลหาสิบกิโลนั่นเองเนาะทางเมื่อบานกับประมาณนี้่แม่นทางเนาะมันเป็นปา่าป่าหยวกนั่นเองพี่น้องโอ้มันนี่ลมพัดเย็นๆพี่น้องเลย มาแล้วมาแล้วพี่น้องนี่คือจัวออจ่วเนาะจว่วมูตัดจั่วขึนน้นหันมูเนาะกำลังแบกเมือ่อเนาะโอ้เมือม่อยทั้งเมื่อยทั้งหนักเลยพี่น้องคักรลายไปเลยจว่วเอ๊พี่น้องทอดรถแล้วเนาะนี่รถแตกเวิร์ดเหมือนผน่นารถลม่มเนาะนี่ไปตัดยวกคือก,ก,ก,กันเนาะก็เลยพารถล่มพี่น้อง หางปลามันแตกเนาะพี่น้องโอ้คักคับคับมาเนี่ยนะหอดแล้วหอดแล้วถือว่ามีแหงนะจังน่อยพี่น้องเอ้ยนี่รถแบกซอยเนาะแบกหรือว่าคนพี่น้องเอ้ยนี่แต่ว่าเขาเขาบอกหยอกเนาะเขาบอกดีนพี่น้องเอ้ยมันแบกอะไรหรอกมันมันมันคนนี่ยได้อยู่เนาะนี่รถแบกซอยพี่น้องไปเลยไปเลยพี่น้องเอ้ยมาหอดแล้วพี่น้องนี่ เด็กมันนี่ฮอดแล้วพี่น้องไปขอจบคลิปสนีเด้อพ่อแม่พี่น้อปงปวงป่ายบรรดาเอฟซีทั้งหลายเนาะนี่ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อ,ตอไปเด้อพ่อแม่พี่นอ้องขอบใจเนาะ